เอาละครับมาต่อกันนะกับตู้น้องมังกรขาวนะครับ ก็เป็นตู้ขุมนะเพิ่งจะเข้ามานะครับ เป็นครั้งแรกในเซิร์ฟนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าก็จะเป็นตู้ rerun นะครับของน้องมังกรขาวนะมารอบนี้ไปดูกันว่าของข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จริงๆมันก็เหมือนตู้ปกติอัญเชิญประจำวันแบบนี้ทั่วๆไปเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมี ในส่วนของการันตีรางวัลนะครับ ที่เป็นของน้องมังกรขาวเนี่ยที่200ครับ400 600แล้วก็ไล่ไปเรื่อยครับจนถึง 1,200 นะ แล้วก็รางวัลไพ่พูครับก็จะมีโอกาสออกอยู่ที่ 3.67 เปอร์นะครับ แล้วก็มีตัว SR ครับส่วนใหญ่ก็จะมีครบเลยนะ ตามนี้เลยนะครับเราก็มีพวก ที่อัพ แหวนนะครับ ประมาณนี้ มีเงินยมโลก 40,000 นะครับ แล้วก็ค่าโชคเนี่ย การันตีแรกนะครับอยู่ที่200โลนะครับแล้วก็การันตีถัดไปเนี่ย สองครั้งแรกจะเป็น200โลหมดเลยครับ แล้วก็การันตีครั้งที่3เป็นต้นไปนะครับจะอยู่ที่300โล โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับกับตู้นี้นะ น้องมังกรขาวนะครับ ถัวป่าหินไป โลแรกครับ มา ขอเลยได้ไหมเล่า ออกมาเลยแบบโลแรกครับ ผมไม่เคยออกเลยอะ มาเลยได้ไหมล่ะ โอ้โห เกลือเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยฮะ โอ้โหแต่เงินเยอะจริง <laughs> เงินเยอะเกิน บางทีเงินก็แบบเยอะเกินจนแบบว่าไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรแล้วนะ เกลือ โอเค20โลแรกครับเกลือนะเกลือค่าโชคนี่คือ20แล้วฮะยังไม่มาเลยนะสักหนึ่งทองก็ยังไม่มา ขอหน่อยแล้วกันโอ้โหเฮ้ยทำไมเกลือแบบนี้ เดี๋ยวนะเกลือจริง อ้อแล้วก็ตู้นี้นะผมน่าจะสุ่มที่400โลพอนะครับเพราะว่าไปต่อเนี่ยไม่คุ้มแล้วฮะ ก็ เอาแค่ อัพขุมนะอยู่ที่ขุม5นะขุม4ขุม5ประมาณนี้ครับมา เฮ้ย ไม่ออกเลยเหรอนี่โอ้โห40โล ผ่านไป นี่ผมจะการันตีทุกตู้ไม่ได้นะ มาแล้วครับ1ทอง โป๊ะ ตัวแรก คือ หลงหลง โอเคหลงหลงนี่คือได้ใช้อยู่นะ มาครับต่อ ขอ โอ้โหสีทองไม่ออกเลยอะ อ่ะมาแล้วครับเจเป็น1ต่อ ปู่กระบี่ต่อ <laughs> ใจเย็นครับ มา แบบนี้ต้องกดต่อใช่ไหม ต่อเนื่อง อีกที อีกที อ้โหนาลี อ่ะ130โลไปแล้วครับ ก็ยังไม่ออกนะคือโอกาสเนี่ย 3.67 ครับแล้วก็ โอกาสที่จะได้ตัวนี้ก็เท่ากันเหรอ เท่ากันเหรอมั้ง เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนแยกนะว่า SSR เนี่ย ของตัวน้องถั่วไปอยู่นะจะ ออกที่กี่เปอร์เซ็นต์ คือเหมือนเขียนรวมไปเลยครับเนี่ย 3.67 รวมทั้งหมด แค่มีสิทธิ์ออกตัวนี้เท่านั้น โอ้โหตู้ก็แบบว่าตู้ก็ตึงเกิน มา อ่ะหนึ่งทองนั่นคือ ตัวอะไรวะ อือหือ ตัวใหม่ด้วยเอาดี อ่ะ160ผ่านไป มาครับต่อ ทองไม่ออกเลยอะ SSR ก็ออกหน่อยเถอะครับ ถ้า จะเกลือขนาดนี้แล้วก็ผมว่าผมการันตีอีกแล้วแน่ๆตู้เนี้ย ตู้ขุมเนี่ยจะตู้ไหนผมก็การันตีนะ ขอแบบไม่ถึงการันตีบ้างได้ไหมอ่ะ180แล้วครับไป อ่ะ190แล้วก็การันตีครับรอบนี้ เรียบร้อยแล้วคือได้เสียเย่มาครับแล้วก็ได้น้องถั่วไปหยินมาแล้ว มา200โลผ่านไปนะครับก็1การันตีแล้วก็การันตีด้วย ไปอีก1การันตีแล้วกัน <laughs> คือมันการันตีแน่ๆครับตู้เนี้ย เขาแบบ เขาไม่แจกแบบว่าให้เราแบบว่า ได้ออกก่อนบ้างเลยอะ เปิดแบบว่า <laughs> ไร้ความหวังครับ โหนาลีมาอีกแล้วครับ ต่อ เฮ้ย เกินไป <laughs> เดี๋ยว หนึ่งทองครับ มันต้องมาแล้วไหมอ่ะ มา มังกรขาวมา ตัวนี้ขอเลยแล้วกัน โอ้โห เสี่ยวอู ยังไง 270 โล โลนี้ มังกรขาวมาใช่ไหม แต่ค่าโชคไม่มีอ่ะ อ๋อ อีกหนึ่งคลิก เฮ้ย 2 ตัว โอเค ได้กุยเมยกับ เอ้อหลงครับ มาคู่เลยฮะ 300 โลแล้วครับตอนนี้ เราเข้าสู่ช่วง 100 โลสุดท้ายนะครับ <laughs> มันก็เกลือเกินตู้เนี้ย ต่อ อีกที เดี๋ยว หุ้ย 3 ทอง ต้องออก 1 ตัว 1 ตัวในนี้นะครับ ต้องเป็นน้องมังกรขาวแน่ๆ 3 ทองมาขนาดนี้ อ่ะ เออหลงไป 1 ตัว ตัวที่2มา ผมว่าชัวร์ อ่ะ กุยเมย อีกตัวหนึ่ง มังกรขาวมาเลย ไม่ต้องถึงการันตี เรียบร้อย โอ้โห ปู่ <laughs> ไม่มา แล้วคือ ไอ้ปู่ใบเนี่ย ตามมาหลอกหลอน ไอ้หลอกหลอนผมตั้งแต่ตู้ที่แล้วนะ ยันตู้นี้เลย <laughs> ตู้ปีตงเนี่ยก็ออกนะ แล้วคือแบบมาแบบเดจาวูอะครับ มาแล้วมาอีกนะ ตู้นี้มาอีกแล้วฮะ โอเคครับ ก็เป็นตัวเอาไว้ย่อยนะ ก็ถือว่าโอเค ไม่เป็นไรครับ เราเอาไว้ย่อยได้ 340 ใช่ไหม มาครับ ต่อ โห เมื่อกี้แบบ 3 ทองนี่คือแบบ ขออีกได้ไหมแบบนั้นอะ <laughs> คืออย่างคุ้มเลยโลเมื่อกี้เนี่ย 350 ครับ อีก 50 ครั้งสุดท้าย มา 1 ทอง มาดิครับ มังกรขาวมา ฮึบ โอ้โห เสือหลง โอ้ย การันตีอีกแน่ๆเลยครับ คือ ผมว่าการันตีอ่ะ <laughs> ไม่รอดการันตีแน่ๆเลยครับ 370 ใช่ไหม 380 โอเค คือถ้าเกิดมาการันตีตอนนี้ก็ไม่ดีใจแล้วนะ ไป โอเค การันตีครับ ค่าโชคมาขนาดนี้ กับการันตีครั้งนี้ไป อย่าได้รีรอครับ อ่ะออกตัวเดียวด้วย น้องมังกรขาวมาแบบโดดๆเดียวๆไม่พาเพื่อนมาด้วยเลย นั่นแหละครับ <laughs> การันตีเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ สุ่ม400ครั้ง การันตีรอบละ200เรียบร้อยครับครบเลยครับการันตี อ่ะโอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้ขุมของน้องมังกรขาวทัวไปหยินนั่นเองก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันครับ see you ครับ